ก็คือเธอจะให้เข็มหมุดเนี่ยมันทิ่มก้นของคุณครูเหรอ ใช่ค่ะใช่ คอยดูนะ ฮึบ โอ้ยโอ้ย
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Anime High School เช่นเดิมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ลุยค่ะ นี่ สวัสดียันจัง แหม่ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเธอนี่มันช่างแสบจริงๆนะเนี่ย โอ้ย ก็เธอนะ โอ้โห ไปเผาโต๊ะคุณครูเลยอ่ะ อื้อหือ จะแสบไปไหนละเนี่ย โอเคค่ะ ลุยค่ะ เออ นี่เราก็เล่นมานะคะ จนถึง เอ่อ เลเวลห้าแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ ต่อเลยค่ะทุกคน มาดูซิว่าวันนี้นะคะ ยันจังเนี่ยจะทำอะไรบ้างนะคะทุกคน อันนี้คือเราก็ยังคงอยู่ที่โรงเรียนนะคะ โอเคค่ะ ออกเดินทาง อันนี้คือเขาให้ปอมาที่ฮะ ห้องอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นห้องพละเลยหรือเปล่า ฟรึบ อุ้ย แต่งตัวใหม่ค่ะ น่ารักไหมเอ่ย โอ้ย มีความเซ็กซี่เล็กน้อยนะคะเนี่ย นี่ โอ้ย ถุงเท้าเธอเนี่ยจะยาวไปไหนเนี่ยเพื่อน โอ้โห ทำไมมันไกลขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะทุกคนโอเค เราจะมาเดินทางค่ะ ไปที่ตามแผนที่เลยแล้วกันนะ เฮ้ย ไกลไกล ขี้เกียจจะไปแล้วเนี่ย เอ๊ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเราเนี่ยยังคงมีแผนมาใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ อืม ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไปฆ่าใครอีกหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคน ไปค่ะ อันนี้คือน่าจะต้องเลี้ยวขวาที่ด้านหน้านะคะ เฮ้ย ข้างหน้าเหมือนจะเป็นสะพานนะคะ ที่เหมือนกับในตัวเกมจริงๆเลยนะคะ โอเค ฮะ อันนี้คือที่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันคือสระว่ายน้ำหรือเปล่า เฮ้ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ไปค่ะทุกคน ลุยค่ะ โห ปอว่าแล้ว มันน่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะเนี่ย เฮ้ย นี่นี่นี่ ฉันน่ะนะ ไม่เคยเห็นยันจังเนี่ยว่ายน้ำเลยนะเนี่ย โอเค แล้วก็ขึ้นไปที่ด้านบนเลยค่ะ อุ้ย หวัดดีเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่มันฝาแฝดหนึ่งสองสามสี่ห้า ฝาแฝดห้าคนเลยนะคะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าฉันเนี่ยจะต้องมาแข่งว่ายน้ำนะ โอ้ เดี๋ยว ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะเพื่อน โอ้โห เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ก็คือยังไงอะ เฮ้ย เจ็บ โอ้โห คือเราต้องชนะหรือเปล่า อันนี้คือไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคนซ้ายอ่ะ เฮ้ย อย่าพึ่ง รอด้วย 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 โอ้ โอ้ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน อืม แล้วคือเกมนะคะ เร่งความเร็วก็ไม่ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ คือเราเนี่ยน่าจะแพ้นะคะ แล้วคือ เกมคือแบบว่ามีความบังคับยากนิดนึงนะคะ เห็นไหม ต้องคอยกดขวาตลอดเวลาเลยนะคะ เฮ้ยเพื่อนรอด้วย โอ้โห ยันจัง เร่งมือหน่อยสิลูก โอ้ย ตอนนี้ก็เหนื่อยจะแย่แล้วค่ะ รู้ไหมคะว่าการว่ายน้ำเนี่ย มันเหนื่อยขนาดไหนนะคะ เออ ฉันก็พอรู้อยู่นะ แต่เธอต้องสู้เขานะยันจัง โอเคค่ะ โอเค เออ ฮึบ ฮึบ โอ้ย ถึงแล้วทุกคน โอ้ย ตัวเปียกเลย นี่ค่ะ เราก็มาถึงที่สองนะคะทุกคน อุ้ย ได้สามดาวเลยค่ะ เออ แล้วเราก็กลับมาที่โรงเรียนนะคะ นี่เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเหรอ ใช่ค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว อันนี้คือเราต้องกลับไปที่ห้องของคุณครูอีกเหรอคะเนี่ย ใช่ค่ะ ใช่ เออ ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องขึ้นไปที่ชั้นสองเลยนะคะ อย่าบอกนะว่าฉันเนี่ยจะต้องไปเผาโต๊ะคุณครูอีกแล้วน่ะ ไม่นะ เอ้ย เธอห้ามขัดขืน เพราะว่าสิ่งที่เธอเนี่ยกำลังทำเนี่ย มันคือตัวตนของเรานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลยค่ะทุกคน เออ เหมือนจะเป็นห้องนี้หรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง จึ๊บ อะไรอ่ะ เอาเฮ้ย เราหยิบอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะ เฮ้ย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  แล้วก็ต้องไปที่ชั้นล่างต่อค่ะ เหมือนว่าจะเป็นเข็มหมุดเลยนะคะ อย่าบอกนะว่าเธอจะแกล้งคุณครูน่ะ เอ้ยยังจัง เอาดิ ใช่ ฉันแกล้งคุณครูน่ะ ฮะ เฮ้ย แบบนี้ก็ คุณครูเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเจ็บตัวนะคะเนี่ย ใช่แล้วค่ะ ก็คือเธอจะให้เข็มหมุดเนี่ย มันทิ่มก้นของคุณครูเหรอ ใช่ค่ะ ใช่ คอยดูนะ ฮึบ โอ้ย โอ้โห เป็นแผนที่ชั่วร้ายมากๆเลยนะคะ โอ้โห ขำไม่หยุดเลยค่ะทุกคน ร้ายกาจมากๆเลย โอ้ยังจัง ฉันเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าเธอเนี่ยเป็นคนแบบนี้น่ะ โอ้ยหน่อยแน่ ฉันน่ะนะ ร้ายมาตั้งนานแล้วนะจ๊ะ เออ แล้วก็เราต้องไปที่ ฮะ กลับมาที่ตรงนี้ต่อเหรอ โอเค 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 เฮ้ย หวัดดี ผู้หญิงหัวฟ้านะคะ เป็นใครก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เอ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คอยสั่งงานเราก็ได้นะคะ นี่ เธอเป็นใครกันหรอ เออ แล้วก็คนนี้นะคะ น่าจะเป็นรุ่นพี่นะคะทุกคน เอาล่ะ อันนี้คือเราต้องไปที่ห้องเหรอ เอ๊ะ ทำไมมันดูคุ้นๆ เหมือนว่าจะเป็น quest เก่าวะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือว่าเกมเนี่ยจะให้เราทำซ้ำหรือเปล่า ไหนคะ ไปดูกันเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว ฮะ ทำไมฉันถึงกลับมาทำ quest เดิมล่ะคะทุกคน เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นคะ หรือว่าเกมอ่ะ มันหมดมุกแล้ว เดี๋ยว ก็คือฉันต้องฆ่าผู้หญิงคนนี้อีกแล้วเหรอ เอ้ยจ้า มาเด้ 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 อุ้ยตายเลย อุ้ยตายง่ายมากเลยค่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ โอ้โห เอออันนี้คือปอก็กลับมาที่หน้านี้นะคะเออเดี๋ยวนะ ตอนนี้คือเราก็เล่นมานะคะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ อันนี้คือปอก็มาเล่นเลเวลแปดต่อเลยแล้วกันเนาะว่ามันใกล้จะจบแล้วค่ะทุกคน quest ต่อไปคือ วิ่งไปที่ เอ่อ ฮะ ร้านกาแฟเหรอ ทำไมปอเนี่ยรู้สึกว่า มันให้เรานะคะมาทำ quest ซ้ำนะคะทุกคน งงไหม เอองั้นปอก็จะเล่นนะคะ ตามน้ำไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน มาค่ะ เฮ้ยดูสิ มันคือฉากเดิมเลยนะคะ เออดูสิ อันนี้คือเป็นฉากที่ว่าเราเนี่ยจะต้องนะคะเอาซอสนะคะมาราดใส่เพื่อนคนนี้ค่ะทุกคน เออ นี่ฉันทำไมต้องมาทำ quest เดิมด้วยล่ะเนี่ยฮืออืม หรือว่าตัวเกมเนี่ยมันจะ bug หรือเปล่า แต่เอ๊ะไม่น่าจะ bug นะคะ นี่แน่ จื้อ โอ๊ยอะไรกันเนี่ย
A few moments later.
ก็คือเอาง่ายๆเลยนะคะสำหรับตัวเกมเนี่ยจะไม่มีฉากจบของเขานะคะ โอ้โห แล้วฉันเนี่ยจะเล่นมาเพื่ออะไรวะเนี่ย คือปอนะคะเล่นมาเพื่อที่จะดูฉากจบค่ะ แต่ว่าเกมนี้นะคะไม่มีฉากจบให้เราดูค่ะ แล้วก็แถมหลังๆนะคะ เกมเนี่ยให้เราเล่นนะคะ quest วนไปวนมาค่ะ โอ้ย บอกเลยว่าหักคะแนนค่ะเหลือศูนย์เลยแล้วกันนะทุกคน เออ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามาเล่นเป็น free mode ก็ได้ค่ะ เป็นโหมดอิสระนะคะ คือเราเนี่ยจะทำอะไรก็ได้นะคะ ก็นั่นเลยค่ะ แปลว่าสำหรับเกมนี้นะคะ เนื้อเรื่องคือยังไม่สมบูรณ์ค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถนะคะมาเล่น free mode ได้ค่ะ ก็คือมาเดินได้มาดม ก็คือมาเดินเล่นได้นะคะจึ๊บอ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 ะจึ๊บแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาเล่นนะคะ อี พี สุดท้ายนะคะของเกมนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน